เรา สร้างความเชื่อมั่น ตามข้าพเจ้า ชาติของเรา
ชาติของเรา
เป็นไทยอยู่ได้
เป็นไทยอยู่ได้
จนถึงตัวเราทุกวันนี้
จนถึงตัวเราทุกวันนี้
เพราะบรรพบุรุษของเรา
เพราะบรรพบุรุษของเรา
เอาเลือด
เอาเลือด
เอาเนื้อ
เอาเนื้อ
เอาชีวิต
เอาชีวิต
และความลำบากยากเข็น
และความลำบากยากเข็น
เข้าแลกไว้
เข้าแลกไว้
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องรักษาแผ่นดิน
เราต้องรักษาแผ่นดิน
ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์
ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์
เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง
เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง
ให้สามารถพึ่งตนเอง
ให้สามารถพึ่งตนเอง
และสร้างความมั่งคั่งใหม่
และสร้างความมั่งคั่งใหม่
ให้แก่แผ่นดินไทย
ให้แก่แผ่นดินไทย
ให้จงได้
ให้จงได้
สัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ไทย
รวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่รงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี เลือดทุกหยาดเป็นชาตินี้ เริ่มประเทศจะไทยต้องมีมีใจชโย
อามีน
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد
พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ได้เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและปกปักรักษาราชอาณาจักรไทยไว้ให้พวกเราและลูกหลานไทยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ได้ทรงพระราชทานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและพระมหากรุณาธิคุณในพระ
لله.
ทั้งหมดใส่รหัสสวัสดีขอบคุณครับ สามสองหนึ่ง
ครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมผู้แทนจากกระทรวงมหาดไทยครับชื่อกิติวัฒน์ยศหนักนะครับจาก สำนัก บริหารพัฒนาจังหวัดนะครับ สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยที่มาวันนี้เป็นกิจกรรมตอนเช้านี้เป็นมงคลกับชีวิตเลยครับซึ่งมาเจอเป็นกิจกรรมที่ดีมากแล้วเราก็ได้ร่วมกันนะครับได้ทำบุญตักบาตรซึ่ง กิจวัตรประจำวันที่เราทำงานปกติไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำนะครับมาตรงนี้ได้ดีมากแล้วก็ ประทับใจตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่พวกเราได้ ร่วมกันอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็ทราบมาว่าในระหว่างที่เราอยู่กันตรงนี้ครับ มันเป็นการอบรมที่ที่ทรหดมาก กันตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าตีห้าแล้วก็ถึงห้าทุ่มนะครับเกือบทุกวันครับ แต่ว่าที่ผมมาวันนี้ครับก็คือจุดประสงค์ก็คือมารับทราบปัญหาอุปสรรคในระหว่างนี้ครับ ก็ก่อนที่ท่านจะจบหลักสูตรในวันนี้นะครับ ถ้ามีปัญหาข้อเสนอแนะใดๆนะครับขอให้ นำเสนอผ่านทางผอ.ศูนย์นะครับแล้วเดี๋ยว ทางผมเนี่ยจะได้รวบรวมแล้วก็นำเสนอทางผู้บริหารของกระทรวงเพื่อจะนำไปปรับปรุงหลักสูตรนะครับให้ให้มันมีความ เหมาะสมนะครับสำหรับ ผู้เข้าร่วมสัมมนาในต่อไปครับนะครับก็ขอให้นำความรู้ความเข้าใจกับการ สัมมนาในหลักสูตรนี้นะครับ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ในการปฏิบัติงานนะครับให้บรรลุเป้าหมายแล้วก็สำหรับชีวิตของเราด้วยตาม
ศูนย์ยะลา ใส่รหัสขอบคุณ สามสองหนึ่ง
สรุปในส่วนของที่เราได้เรียนมาเมื่อวานนะคะเป็นสามช่วงเวลาสั้นๆก็คือช่วงเช้าเนี่ยเราได้เรียนในส่วนของงานยุทธศาสตร์นะคะในส่วนของทางศาสตร์พระราชาแล้วก็ในส่วนของทางด้านพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงทางศาสตร์พระราชาเนี่ยเราได้เรียนในเรื่องของ สามห้าเจ็ดถ้าเป็นตัวเลขจำง่ายๆนะคะสามก็คือสามเนี่ยสามระดับนะคะจะมีในส่วนของระดับระดับสูงสุดก็คือระดับประเทศแล้วก็ระดับจังหวัดแล้วก็ระดับพื้นที่ห้าก็คือจะมีห้ากลไกนะคะต่างๆแล้วก็ในส่วนของเจ็ดก็คือเจ็ดภาคีก็คือพวกเราที่ว่าเข้ามาอบรมในครั้งนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของทางช่วงบ่ายก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมจิตอาสานะคะซึ่งเป็นกิจกรรมจิตอาสาเอามือเอามือสามัคคีก็คือใช้มือมือของพวกเราเนี่ยค่ะก็คือเอามือ เอาเอามือถูกแล้วใช่ไหม เอามือสามัคคีก็คือเป็นในส่วนของพวกเราเนี่ยค่ะ เบื้องต้นก็คือว่า เป็นการในส่วนของห่มดินแล้วก็ ขุดท้องช้างนะคะเพื่อเป็นการปรับปรุงดินนะคะแล้วก็กิจกรรมต่อมาในส่วนของการหาอยู่หากินก็คือ ให้กิจกรรมในส่วนของแต่ละกลุ่มนะคะก็คือการทำอาหารจัดอาหารในส่วนก็มีการในส่วนของคิดในส่วนของผลลัพธ์ผลผลิตแล้วก็การร่างโครงการต่างๆก็
ต้องบทพิจารณาอาหารพร้อมกัน
เป็นบทสรุปแค่นี้
สามสองหนึ่ง
ในโลกนี้ยังมีคนที่ทุกข์ยากต้องลำบากสารพัดแสนขัดสนอย่ากินทิ้งกินขว้างตามใจตนสงสารคนอื่นที่ไม่มีกินข้าวเอ๋ยข้าวสุกต้องกินกันทุกบ้านทุกฐานถิ่นกว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากินชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปีต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาวกว่าจะได้ข้าวจากนามาถึงนี้คนกินข้าวควรคิดดูให้ดีชาวนานี้มีคุณต่อเราไม่เบาเลย ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าหลายคนเหนื่อยยากลำบากนักหนากว่าจะได้มาเปลืองแรงเปลืองทุนกินอาหารให้หมดคนอดยังมีเงินทองเป็นของมายาข้าวปลาสิของจริง
หมด แถวตรง ขวาหัน เลิกแถว
เจอกันเก้าโมงนะครับ แปดโมงห้าสิบนะครับแปดโมงห้าสิบ